สวัสดีครับ ผมออฟจูเนอร์นะครับผม วันนี้เราจะมาดูการปิด EGR ของเจ้า Hyundai H1 นะฮะ ว่าไม่ถอดอุปกรณ์เนี่ยจะปิดได้ไหมนะครับ ผมถอดแค่ปลั๊กนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนี่คือมอเตอร์ EGR นะฮะ ตัวนี้อ่าอันนี้คือปลั๊กของเขานะฮะ ปกติแล้วถ้าเกิดเราถอดปลั๊กออก อ่าไฟต้องโชว์ที่หน้าปัดนะฮะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันเนาะเดี๋ยวผมขอถอดปลั๊กก่อนนะครับ นี่ถอดออกมาแล้วนะครับ เราไปดูกันว่าไฟจะโชว์กันไหมเนาะอยู่ที่หน้าปัดเนาะโอเคนะครับอ่าเราทำการปิดโค้ดกันเรียบร้อย ก็อัดไฟล์เข้าไปใหม่พร้อมจูนเพิ่มกำลังกันหน่อยนะครับมาดูกันก่อนเนาะอยู่ที่หน้าปัดนะครับผมอ่าสตาร์ทเครื่องนะครับ ไฟจะโชว์ไหมนะครับอ่าไฟไม่โชว์นะครับผมอ่าคันนี้พร้อมจูนนะฮะอ่า remap ปิดในส่วนของโค้ดนะฮะอ่าเพิ่มอัตราเร่งแซงนะครับขับสนุกนะฮะเร่งแซงมั่นใจนะฮะไม่ว่าจะรอบไหนนะครับพร้อมทั้งแก้อาการนะฮะเกียร์กระพือในอ่ารอบที่เกียร์สูงอ่าแล้วความเร็ว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เนี่ยจะมีอาการกระพือหน่อยนะฮะรถจะสั่นๆหน่อยเนาะเราแก้ให้ได้นะครับผมนะประหยัดน้ำมันขึ้นเนาะสนใจทักมาได้นะครับ ผมออฟจูเนอร์ครับ สวัสดีครับ